ครับ
เดี๋ยวเราจะไปสนทนานะฮะกับคุณพบชัยภัทราวิทย์นักกลยุทธ์ตลาดหุ้นตลาดอนุพันธ์และสินทรัพย์ดิจิทัลสายงานวิจัยจาก InnovestX นะครับซึ่งเป็นบริษัทหลักทรัพย์ในกลุ่ม SCBX สวัสดีครับคุณพบชัยครับ
ครับ สวัสดีครับทั้งสองท่านแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับ
ครับ สวัสดีครับ
ก็ตามที่โปรยหัวไปเมื่อครู่นี้นะครับประเด็นใหญ่สำหรับตลาดทุนไทยก็คงจะเป็นเรื่องของการเมืองนะสำหรับรอบสัปดาห์นี้ดูแล้ว 4 เรื่องเร่งด่วนเศรษฐกิจความมั่นคงสังคมภัยพิบัติตรงนี้ของครม.หนู1มันจะส่งผลอย่างไรต่อภาพในเชิงเศรษฐกิจและจะมีผลอย่างไรต่อเนื่องมาถึงตลาดหุ้นครับ
ครับผมนะครับตรงนี้เนี่ยนะฮะเราก็มองนะครับว่าทางด้านของ รัฐบาลนะของคุณอนุทินตรงนี้เองนะครับก็คงจะต้องใช้เวลานะครับอย่างค่อนข้างจะคุ้มค่านะครับเนื่องจากว่า ข้อจำกัดนะครับเรื่องของระยะเวลาที่ก็ ถูกกำหนดเอาไว้นะครับที่4 เดือนตรงนี้นะครับผมก็เลยทำให้แต่ละจุดตรงนี้เองนะครับอาจจะต้องเน้นนะฮะแล้วก็โฟกัสกันนะครับไปที่แต่ละด้านเลยนะครับอย่างเช่นในส่วนของตัวเศรษฐกิจนะครับตรงนี้เนี่ยนะครับก็อาจจะต้องมีการนะครับนำเอามาตรการนะครับที่เคยเอามาใช้นะครับแล้วก็น่าจะใช้ได้ผลนะครับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเอามาใช้เป็นไปก่อนนะครับอาจ จะไม่ได้มีเวลานะครับที่จะมาคิดนะครับคิดหรือว่าเรื่องของ การออกมาตรการใหม่ๆนะครับเพราะว่าถ้าออกมาตรการใหม่เนี่ยก็ต้องใช้เวลากินระยะเวลาไปค่อนข้างจะเยอะนะครับผมแล้วก็น่าจะเน้นนะฮะเรื่องของการลดค่าใช้จ่ายนะครับเพิ่ม น่าจะเป็นเรื่องของการลดค่าใช้จ่ายลดค่าครองชีพตรงนี้เป็นหลักนะครับอาจจะไม่ได้เน้นนะเรื่องของการเพิ่มรายได้มากสักเท่าไหร่นะครับน่าจะเป็นเรื่องของการลดค่าใช้จ่ายนะครับเราก็เลยจะเห็นทางด้านของตัวมาตรการอย่างคนละครึ่งตรงนี้นะครับที่น่าจะถูกปัดฝุ่นนะครับเอามาใช้ใหม่จริงๆจะบอกว่าปัดฝุ่นก็ไม่ถูกนะครับแต่ว่าเป็นเฟสต่อเนื่องแล้วกันนะครับหลังจากที่ช่วงก่อนหน้านี้ก็ออกมาถึง 5 เฟสนะครับแล้วก็ น่าจะมีเป็นเฟสใหม่ก็คือเป็นเฟสที่6ตรงนี้ออกมานะครับซึ่งก็น่าจะ เรียกได้ว่าเข้าเป้าหมายนะครับที่จะเน้นนะฮะเรื่องของการลด ค่าครองชีพตรงนี้นะครับหรือว่าอย่างในส่วนของเรื่องของความมั่นคงครับเรื่องของความมั่นคงตรงนี้เองนะก็หลักๆเลยเนี่ยนะครับก็จะเน้นเรื่องของการแก้ปัญหากรณีพิพาทนะครับระหว่างไทยกับกัมพูชาตรงนี้
อืม
นะครับผมตรงนี้เนี่ยนะครับก็อาจจะเห็นว่าทางด้านของครม.นะของคุณอนุทินตรงนี้เองนะครับก็มีการไปเชิญนะทางด้านของ โควต้าเป็นรัฐมนตรีคนนอกนะครับก็คือเป็นทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศตรงนี้นะครับก็มองว่า
ครับ
เชิญทางด้านของผู้ที่มีความเชี่ยวชาญนะครับมีความชำนาญตรงนี้นะครับมาแก้ปัญหาตรงนี้เองเนี่ยน่าจะเป็นเรียกได้ว่าเป็น shortcut นะครับเป็นทางลัดที่เข้ามาช่วยแก้ปัญหาได้ตรงจุดมากขึ้น นะครับส่วนทางด้านของภัยธรรมชาตินะฮะแล้วก็ภัยสังคมตรงนี้เดี๋ยวคงจะต้อง ดูกันต่อไปนะครับว่าจะมีการออกมาตรการนะครับอะไรมาเข้ามาช่วยเหลือนะครับเข้ามาเพิ่มเติมทางด้านของประชาชนนะครับที่เขาอาจจะได้รับผลกระทบตรงนี้นะครับทั้งในส่วนของตัวภัยธรรมชาติแล้วก็ทางด้านของตัวภัยสังคมต่างๆตรงนี้นะครับก็น่าจะเห็น
อืม
เรื่องของการออกมาตรการชดเชยต่างๆตรงนี้นะครับน่าจะมี เรื่องของตัวมาตรการตรงนี้ออกมา ครับแต่ว่าโดยรวมตรงนี้เองก็ถือว่านะครับตลาดเองน่าจะตอบรับนะครับทางด้านของครม.นะครับแล้วก็ทางด้านของหน้าตาของรัฐบาลของคุณอนุทิน
ครับ
นะครับอย่างน้อยเนี่ยผมว่าก็3เรื่องด้วยกันนะครับอย่างที่ได้เรียนกันไปเมื่อสักครู่นะครับว่าอย่างแรกก็คือมีการเชิญทางด้านของ คนนอกนะครับที่เขาเป็นนักวิชาการที่เขามีความเชี่ยวชาญเนี่ยครับเข้ามาร่วมครม.ด้วยนะครับก็คือ ตามเสียงเรียกร้องนะครับของประชาชนก่อนหน้านี้นะครับอันที่2ก็คือเรื่องของการเอามาตรการเดิมนะครับก็ เอามาใช้ต่อตรงนี้นะครับก็จะไม่เสียเวลาในการที่จะออกตัวมาตรการใหม่ๆตรงนี้นะครับแล้วก็อย่างที่3นะก็คือเรื่องของพวกโครงการก่อสร้างขนาดใหญ่ต่างๆตรงนี้เองนะครับก็น่าที่จะ ดำเนินนะครับไปได้ต่อเนื่อง นะครับผมซึ่งตรงนี้นะเราก็มีการประเมินกันนะครับคร่าวๆนะว่าอย่างเช่นทางด้านของตัวมาตรการนะครับมาตรการ คนละครึ่งนะครับที่ต่อมาตรงนี้เองนะก็น่าที่จะมีการ หนุนนะทางด้านของตัว GDP นะครับในปีนี้นะฮะก็อาจจะมีโอกาสนะครับที่ ปรับเพิ่มขึ้นมาได้นะครับอีก 0.13% ด้วยกันนะครับก็คือจะทำให้มีเม็ดเงินเนี่ยนะฮะเข้ามาหมุนเวียนในระบบเนี่ยมากขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้เศรษฐกิจเนี่ยเพิ่มขึ้นมาได้อีกนะครับ 0.13% นะครับก็ถ้ามองตัวเลขตรงนี้เนี่ยอาจจะมองว่าไม่ได้เยอะมากนะครับแต่ว่าก็พอเข้าใจได้นะครับว่าทางด้านของด้วยระยะเวลานะครับในการบริหารงานของคุณ ทางด้านของคุณอนุทินตรงนี้นะครับที่ค่อนข้างจะจำกัดครับที่
อืม
เอาไว้ที่4 เดือนตรงนี้นะครับก็เลยอย่างน้อยนะก็ช่วยดัน GDP กันขึ้นมาได้ครับแล้วก็เมื่อนะครับเศรษฐกิจนั้นมีการเรียกว่ามีการกระตุ้นมาตรงนี้นะครับก็น่าจะส่งผลดีนะต่อทางด้านของ ตลาดหุ้นบ้านเราด้วยครับอย่างน้อยเนี่ยนะก็คือเรื่องของ ความชัดเจนนะครับทางด้านการเมืองนะครับก็น่าจะหนุนนะทางด้านของตัวฟันโฟลนะครับที่ช่วงก่อนหน้านี้ก็ มีการไหลเข้านะครับแล้วก็ไหลออกไปนะก็น่าจะทำให้ตัวฟันโฟลนั้นมีโอกาสนะครับที่อาจจะกลับมาได้อีกรอบหนึ่งเหมือนกันนะครับผมก็โดยสรุปนะครับมองว่าตลาดหุ้นไทยนะครับในช่วงของสัปดาห์นี้นะแล้วก็วันนี้เองเนี่ย น่าจะมีการตอบรับได้ในเชิงบวกนะครับแล้วก็มองทางด้านของตัวกรอบบนนะของ
อืม
SET นะครับถ้ามองกันยาวๆในสัปดาห์นี้นะครับก็มองว่ามีโอกาสนะที่จะขึ้นไปได้ถึงไฮเดิมก่อนหน้านะครับก็คือ1285นะครับแล้วก็ถ้า break out ผ่านขึ้นไปได้ผ่าน1285ขึ้นไปได้เนี่ยนะครับก็น่าจะไปต่อได้ถึง 1,300 หรือว่า 1,300 บวกๆนะครับก็อาจจะขึ้นไปได้เหมือนกันนะครับส่วนกรอบล่างนะกรอบล่างเนี่ยก็มองไว้แถวๆสักบริเวณ1255 1250ไม่น่าจะลงต่ำกว่านี้ครับผม
อืมโอเคมันจะมีอย่างกรณีของภัยพิบัติเนี่ยคุณพบชัยมองว่า4เดือนของคุณอนุทินนะฮะหรือว่ารัฐบาลชุดนี้มันเพียงพอที่จะทำให้ถึงขั้นมีการประกาศลงทุนโครงการใหญ่ๆเลยไหมด้านสาธารณูปโภคหรือมันจะไม่ทันการอย่างไรตรงนี้ตลาดหุ้นมองเช่นไรครับ
ถ้าในส่วนของการประกาศโครงการใหม่ๆตรงนี้เองนะครับก็คาดว่าน่าจะยังออกมาไม่ทันนะครับน่าจะยังออกมาไม่ทันเพราะว่าถ้า
อืม
มีการประกาศออกไปนะครับ มันก็จะไปเรียกว่าไปสร้างเรื่องของภาระผูกพันนะครับกับภาระของรัฐบาลถัดไปนะซึ่งตรงนี้เองนะครับก็ ยังไม่แน่นะครับว่าทางด้านของรัฐบาลของคุณอนุทินตรงนี้นะฮะก็ต่อไปนะจะได้กลับมาหรือเปล่านี่ก็ยังไม่รู้นะฮะอันนี้คือเราพูดในแง่ของทั่วไปนะครับว่ารอบหน้าสมัยหน้าเราก็ยังไม่รู้นะว่าทางด้านของรัฐบาลทางด้านของครม.ชุดนี้เนี่ยจะกลับเข้ามาได้หรือเปล่าครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของถ้าหากว่าเป็นเรื่องของการ ลงทุนก่อสร้างใหญ่ๆใหม่ๆหรือเนี่ยนะครับน่าจะยังไม่ทันรัฐบาล
อืม
ชุดนี้นะครับผมก็น่าจะเป็นเรื่องของการเรียกว่าดำเนินครับทางด้านของมาตรการเดิมนะที่น่าจะ มีมาก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็น่าจะเห็นเรื่องของการเรียกว่าเป็นการจ่ายเงินชดเชยนะครับหรือว่าเป็นการเรียกว่าเป็นการซ่อมนะครับเป็นการซ่อมบำรุงนะฮะในส่วนของ สิ่งที่เสียไปตรงนี้นะครับน่าจะเป็นในส่วนตรงนั้นมากกว่านะครับ
อืมอืมโอเคก็คือหลักๆยังเกาะอยู่กับของเดิมที่มีมาอยู่แล้ว รวมถึงมาตรการเดิมก็จะเป็นทั้งการต่อยอดเป็นการซ่อมแซมบำรุงนะฮะก็คือทำให้มันเข้าที่เข้าทางมากยิ่งขึ้นว่าอย่างนั้นเถอะ
ครับใช่ครับ
อืมอืมอืม
ครับผม ครับ
ครับครับคือถ้าดูจากประเด็นเรื่องเอาผมกลับไปที่เรื่องของเศรษฐกิจกับสังคมมันเพราะมันจะสอดคล้องกับเรื่องของกระตุ้นการใช้จ่ายแล้วก็ลดค่าครองชีพด้วยตรงนี้ อย่างกรณีของการออกมาตรการอาจจะเป็นคนละครึ่งเฟส2หรืออาจจะปลายปีนี้อาจจะมีช็อปช่วยชาติอะไรต่างๆออกมาแบบนี้เนี่ยในเชิงของชุดหุ้นในกลุ่มหุ้นที่เราแนะนำมาฮะตรงนี้มี หุ้นยังไงบ้างครับตรงนี้ฮะ
ครับผมนะครับก็ ตรงนี้นะฮะเราเคยตรงนี้เนี่ยนะครับคือต้องขออนุญาตเรียนก่อนนะครับว่าทางด้านของมาตรการ คนละครึ่งตรงนี้นะครับก็ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็ เคยมีมาแล้วเนี่ย5เฟสด้วยกันครับใน
ครับ
รัฐบาลของคุณพลเอกประยุทธ์นะฮะก็มีออกมา5เฟสนะครับแล้วก็ถ้าออกมาใหม่ครับเฟสใหม่นี้ก็จะเป็นเฟสที่6นะฮะเราก็มีการคาดการณ์กันนะครับว่าเม็ดเงินเนี่ยนะครับน่าจะอยู่แถวๆสักบริเวณ
อือฮึ
3-5 หมื่นล้านบาทครับ 3-5 หมื่นล้านบาทตรงนี้นะก็คงจะต้องดูว่าจะได้สิทธิ์นะครับประชาชนที่จะได้สิทธิ์นี้เป็นกี่คนนะแล้วก็
อืม ครับ
จะได้วงเงินเท่าไหร่
อือฮึ
นะครับผมได้จะได้วงเงินในต่อคนเท่าไหร่นะซึ่งตรงนี้เองนะครับหลักๆเลยเนี่ยหุ้นที่จะได้ประโยชน์เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นหุ้นนะที่อิงกับเรื่องของการอุปโภคบริโภคเป็นหลัก
อือฮึ
นะครับผมดังนั้นเนี่ยนะในส่วนของกลยุทธ์ลงทุนนะครับก็ แนะนำเป็นกลยุทธ์ลงทุน2ธีมแล้วกันกับ2ธีมลงทุนนะฮะแล้วก็1ธีมเก็งกำไร
อือฮึ
นะครับ2ธีมลงทุน1ธีมเก็งกำไรอย่างทางด้านของธีมเก็งกำไรตรงนี้นะครับก็คือเก็งกำไรหุ้นนะที่เคยได้ประโยชน์นะครับจากทางด้านของมาตรการคนละครึ่งในอดีต
อือฮึ
นะครับก็อย่างเช่นทางด้านของตัว TNP นะครับหรือว่าธนพิริยะนะครับธนพิริยะนะฮะก็เป็นหุ้นนะเป็นหุ้นที่ประกอบกิจการประกอบธุรกิจเรียกได้ว่าค้าปลีกค้าส่งนะครับของภูธรนะฮะก็น่าจะได้ประโยชน์ตรงนี้ไปครับหรือว่าอย่างทางด้านของหุ้นที่เกี่ยวกับเรื่องของเครื่องดื่มนะครับอย่างทางด้านของตัว
ครับ อือฮึ
CBG แล้วก็ OSP นะครับก็ได้ประโยชน์ตรงนี้ไปด้วย ครับแล้วก็อย่างทางด้านของหาดทิพย์นะครับหรือว่า STC แล้วก็อิชินะครับหรือว่าอิชิตันเนี่ยก็จะได้ประโยชน์ตรงนี้ไปด้วยครับก็
อือฮึ อือฮึ
เป็นการเก็งกำไรแล้วกันนะในส่วนของ 4-5 หุ้นที่บอกไปเมื่อสักครู่ครับ TNP CBG OSP STC นะครับแล้วก็อิชิ
อืมครับ
นะครับ ส่วน2ธีมนะ2ธีมที่เป็น2ธีมลงทุนนะครับก็ เป็นธีมนะครับธีมแรกนะครับก็เป็นธีมที่น่าจะได้อานิสงส์นะจากเรื่องของการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะของรัฐบาล
อือฮึ
ที่บอกไปเมื่อสักครู่ตรงนี้นะครับก็ เป็นทางด้านของกลุ่มค้าปลีกนะครับค้าปลีกเนี่ยก็จะได้ประโยชน์เนี่ยน่าจะชัดเจนครับก็แนะนำทางด้านของตัว
อือฮึ
CPALL แล้วก็ Global ครับแล้วก็ อีกกลุ่มหนึ่งเป็นทางด้านของหุ้นในกลุ่มท่องเที่ยวครับก็คือทางด้านของตัว Centel แล้วก็ทางด้านของหุ้นนิคมอุตสาหกรรมครับอย่างทางด้านของตัวอมตะนะครับแล้วก็ธีมลงทุน ธีมที่2นะครับก็คือนะครับธีมที่ได้ประโยชน์จากดอกเบี้ยขาลง
อืม
นะครับดอกเบี้ยขาลงนะก็จะเห็นได้ว่าช่วงของปลายสัปดาห์ที่แล้วใช่ไหมครับที่มีการประกาศตัวเลขภาคแรงงานของสหรัฐเนี่ยออกมาแย่นะพอออกมาแย่ปุ๊บนะครับตลาดเองนะก็เลยมีความคาดหวังว่าทางด้านของตัวเฟดเองเนี่ยเขาน่าจะลดดอกเบี้ย
ครับ อือฮึ
นะครับเยอะกว่าที่คาดการณ์กันเอาไว้ด้วยครับซึ่งแนวโน้มดอกเบี้ยนะก็จะเป็นขาลงชัดเจนนะครับบ้านเราเองก็ดอกเบี้ยเนี่ยก็มีแนวโน้มที่จะเป็นขาลงชัดเจนเช่นกันนะครับดังนั้นเนี่ยหุ้นนะครับที่จะได้ประโยชน์จากเรื่องของตัวดอกเบี้ยขาลงตรงนี้นะครับก็แนะนำจากทางด้านของหุ้นพัฒนาที่อยู่อาศัยนะครับจากทางด้านของตัว AP แล้วก็ Siri นะครับแล้วก็มีหุ้นในกลุ่มเช่าซื้อนะครับจากทางด้านของตัว
อือฮึ
MTC นะครับแล้วก็หุ้นในกลุ่มโรงไฟฟ้านะครับก็แนะนำทางด้านของตัว BCPG ครับผม
อืมGPS อันนี้ก็ในส่วนของธีมก็คือมีทั้งหมดก็คือ3 ธีมก็คือธีมเก็งกำไรธีมของการลงทุนแล้วก็ธีมเรื่องของเกี่ยวกับดอกเบี้ยขาลงประมาณนั้นนะครับ
ครับ ครับผม ใช่ครับผมนะครับก็ลองเลือกลงทุนกันดู
อืม
ก็ถ้าท่านใดก็ ลองศึกษากันดูนะครับว่าหุ้นตัวไหนอาจจะเหมาะกับเรื่องของตัวผลิตการ นะครับ
ทิ้งท้ายสักนิดหนึ่งฮะนอกเหนือจากประเด็นในประเทศและนอกประเทศเนี่ยรอบสัปดาห์นี้มีอะไรต้องเฝ้าจับตามองเป็นพิเศษไหมฮะ
ครับ จริงๆนะครับถ้าจับตาเนี่ยก็อาจจะ ไปโฟกัสกันจริงๆอาจจะไม่สัปดาห์นี้นะครับอาจจะเป็นสัปดาห์หน้านะครับก็คือเรื่องของการประชุมเฟดนะครับก็คือจะมีประชุมนะในวันที่ 16 และ 17 นะครับผมตรงนี้เองตลาดเองก็เรียกได้ว่าน่าจะจับตาเรื่องของ แนวโน้มนะครับที่เฟดเองเขาจะลดดอกเบี้ยนะครับตลาด เองตอนนี้เองนะก็คือไหลไป ว่าน่าจะลดดอกเบี้ยเนี่ยสูงถึง 0.5% ซึ่งตรงนี้เราก็มองว่า ถ้าลง 0.5% เนี่ยมันก็น่าจะแรงนะครับก็น่าจะลงมาเยอะเลยทีเดียวครับเราเองก็ยังคาดหวังว่าน่าจะลง 0.25% นะครับแต่ว่าตลาดก็คือเริ่มนะครับเริ่มมองว่าลดไป 0.5% นะครับแต่ว่าตรงนี้เองนะครับเรื่องของความคาดหวังนะที่ ทางด้านของตัวเฟดจะลดดอกเบี้ยลงแรงๆตรงนี้นะครับก็เลยทำให้ทองคำเองก็เลยถูก ค่อนข้างเยอะนะครับดังนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังใช้ความระมัดระวังเรื่องของการลงทุนในทองคำด้วยครับผมก็สัปดาห์หน้าก็อาจจะต้องจับตานะเรื่องของการประชุม เฟดนะครับส่วนประเด็นอื่นๆนะครับถ้าจะมองกันก็อาจจะมองที่เรื่องของ ญี่ปุ่นครับญี่ปุ่นเองเนี่ยก็นายกก็เพิ่งจะลาออกกันไปนะครับเดี๋ยวคงจะต้องไปรอดูกันว่าทางด้านของ นายกคนใหม่รัฐบาลชุดใหม่เนี่ยจะเป็นท่านใดนะครับก็อาจจะจับตาดูด้านของญี่ปุ่นนะครับอีกทางด้วยแล้วกัน ผมก็บอกว่าถ้าเป็นประเด็นต่างประเทศเนี่ยก็มีอยู่2ส่วนตรงนี้นะครับก็คือการประชุมเฟดสัปดาห์หน้านะครับแล้วก็เรื่องของการเมืองญี่ปุ่นนะครับ
โอเคคุณพบชัยวันนี้ขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณเช่นกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณพบชัยภัทราวิทย์จาก SCBX ครับ
ครับก็ดูเหมือนจะมีหลากหลายนะครับโดยเฉพาะปัจจัยภายในก็คงหนีไม่พ้นเรื่องของการเมืองและก็เรื่องของนโยบายของรัฐบาลชุดใหม่นะครับก็มีอยู่3ธีมอย่างที่บอกไว้นะครับเรื่องของธีมของการเก็งกำไรอันนี้ก็หนีไม่พ้นนะครับเรื่องของกลุ่มที่เกี่ยวข้องเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นธนพิริยา OSP คาราบาวกรุ๊ป HTC อิชินะฮะอันนี้ในส่วนของการเก็งกำไรในแง่ของการลงทุนก็แน่นอนนะครับก็เป็นกลุ่มที่กระตุ้นเรื่องของ เศรษฐกิจนะครับอย่างค้าปลีกหรือท่องเที่ยวหรือกลุ่มนิคมอุตสาหกรรมอันนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่เป็นธีมที่2แล้วก็ธีมที่3ก็จะเป็นธีมที่เกี่ยวข้องกับดอกเบี้ยขาลงก็หนีไม่พ้นอย่างอสังหาริมทรัพย์ก็มี2หุ้นที่ทาง คุณพบชัยแนะนำก็คือแสนสิริกับตัว AP แล้วก็ไฟแนนซ์ก็ MTC แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือไฟฟ้านั่นเองนะครับ